สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ 19 เมษายน ปี 2020 ในช่วงเย็น สำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,730.63 ระหว่างวันราคาขยับและดีดตัวขึ้นได้เพียง 1,740 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่ในช่วงบ่ายราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แต่ระดับต่ำสุดบริเวณ 1,724 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า แต่เล็กน้อย โดยย่อตัวหลุดระดับต่ำสุดของวันนี้และ หลุดระดับต่ำสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่พอราคาสร้างฐานหรือทรงตัวได้ก็เกิดการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้น มาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 1,734.90 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์บวกเล็กน้อยประมาณ 3.80 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยภาพรวมราคาทองคำระหว่างวันยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาดูท่าทีการดำเนินนโยบายการเงินและนโยบายการคลัง ซึ่งนายโจโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ และนายสตีเวน มานูชิน รัฐมนตรีคลังของสหรัฐ จะแถลงผ่านทางเว็บไซต์ของคณะกรรมาธิการธนาคารของวุฒิสภาในคืนนี้ ในการรายงานความคืบหน้าครั้งแรกต่อสภาคองเกรส เกี่ยวกับการรับมือทางเศรษฐกิจต่อการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยก่อนหน้านี้นายพาเวลระบุว่าโครงการสนับสนุนของเฟดโดยพื้นฐานแล้วไม่มีขีดจำกัด และเฟดจะใช้เครื่องมืออย่างเต็มรูปแบบ ทางด้านนายสตีเวน มานูชิน รัฐมนตรีคลังของสหรัฐ กล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐไม่มีความวิตกเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณสูงถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเยียวยาภาคธุรกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การส่งสัญญาณดังกล่าวทำให้นักลงทุนจับตาการตอบรับของตลาดเงินตลาดทุน ต่อท่าทีและการดำเนินนโยบายการเงินจากธนาคารกลางสหรัฐ และการดำเนินนโยบายการคลังจากทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจจะส่งผลให้ทิศทางตลาดเงินตลาดทุนและตลาดทองคำมีการเคลื่อนไหวหรือมีการแกว่งตัว ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำทางนี้ในส่วนของทองคำยังได้รับแรงหนุนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางอ่อนค่า ขณะที่ความหวังวัคซีนโควิด -19 หนุนการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง ทางนี้สถานการณ์ การเข้าถือครองดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลง เมื่อ ยารักษาโรคหรือยาต้านไวรัสโควิด -19 มีท่าทีที่จะใช้ได้ผลและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งความหวังว่ายา โควิด -19 อาจจะสามารถนำมาเป็นผลิตวัคซีนได้เร็วกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัย ขณะที่การร่วงลงของดอลลาร์สหรัฐถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่ง ที่กลับมาพยุงและหนุน ในส่วนของตัวราคาทองคำไว้ แต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ก็ถูกลดความน่าสนใจลงจากสถานการณ์ความหวังเกี่ยวกับวัคซีนที่สามารถต้านการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ ขณะที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ยังคงได้รับแรงกดดันจากความหวังว่าหากมีวัคซีนที่สามารถต้านทานการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้จริง เศรษฐกิจโลกอาจจะมีทิศทางกลับมาฟื้นตัวในระยะสั้น ในทิศทางที่มีการฟื้นตัวหรือมีทิศทางที่แข็งแกร่งขึ้น อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุน รวมทั้งการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์เกี่ยวกับความพยายามหายารักษาหรือยาต้านไวรัสโควิด -19 ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามข้อตกลงของบริษัทยาและขณะที่พยายามดึงฐานการผลิต ยาของสหรัฐ นิวยอร์กไทม์มีการเปิดเผยว่าสหรัฐประกาศว่า จะมีการลงนามสนธิสัญญามูลค่า 354 ล้านดอลลาร์สหรัฐกับบริษัทผลิตยาสามัญและส่วนประกอบของเภสัชกรรม ซึ่งแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความคืบหน้าต่อ การคิดค้นและความพยายามที่จะใช้ยารักษาโรคเพื่อกลับเข้ามาต้านการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และตัวทรัมป์เองพยายามดึงบริษัทยาและฐานการผลิตของยากลับเข้าสู่ตลาดของสหรัฐ นอกจากนี้ในส่วนของตัวทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากแนวโน้มอัตราการว่างงานในอังกฤษที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยทิศทางหรือสถานการณ์การว่างงานในอังกฤษที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในเดือนเมษายน <coughs> แต่ระดับสูงสุดของปี 1996 สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางความเสี่ยงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษและแนวโน้มที่อังกฤษอาจจะมีการใช้นโยบายการเงินแบบติดลบยังถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันต่อสกุลเงินปอนด์และสร้างแรงขายทำกำไรสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ ในส่วนของภาพรวมการซื้อขายและการลงทุน และปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาสำหรับทิศทางหรือตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้แนะนำให้จับตาการอนุญาตการก่อสร้างประจำเดือนเมษายนและตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านรวมทั้งการแถลงการของนายเจอโรม พาวเวล และรัฐมนตรีคลังนายสตีเวน มานูชินในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและกราฟการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำจะเห็นได้ว่าวันนี้ราคาทองคำปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงจนทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นเสียไปแต่อย่างไรก็ดีแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะกลางยังถือว่ายังคงมีทิศทางเป็นบวกทั้งนี้ราคาพยายามทรงตัวอยู่เหนือแนวรับบริเวณ 1,726 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันนี้และเป็นระดับต่ำสุดของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่การทรงตัวหรือการรักษาระดับไว้ไม่สามารถทำได้จึงเกิดการทำนิวโรหรือการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่แสดงให้เห็นถึงแรงขายในตัวตลาดทองคำยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอาจจับตาในแนวต้านในโซน 1,740 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นฐานของราคาในช่วงวันที่ 17 และเป็นในส่วนของระดับสูงสุดของวันนี้หากราคายังไม่สามารถผ่านได้โอกาสที่ราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา ทดสอบในส่วนของแนวรับในโซน 1,726 ถึง 1,724 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังมีแต่หากราคาผ่านขึ้นไปได้มีโอกาสที่จะชนกรอบหรือ channel แนวต้านด้านบนบริเวณ 1,747 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้ 1747 เคยเป็นระดับสูงสุด ในช่วงต้นเดือนเมษายนและเคยเป็นระดับสูงสุดของปีนี้ก่อนที่ราคาจะมีการทะยานขึ้นทดสอบระดับสูงสุดของปีครั้งใหม่บริเวณ 1,765 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในระยะสั้นยังประเมินว่าราคาอาจจะมีรูปแบบการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวในลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางไซด์เวย์หรือการแกว่งตัวออกด้านข้างแต่หากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำเป็นไปอย่างจำกัดราคาอาจมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อซึ่งหากราคาไม่สามารถทรงตัวหรือยืนเหนือโซนแนวรับบริเวณ 1,726 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นฐานของช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและเป็นระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้าได้ประเมินแนวรับถัดไปว่าราคาอาจจะอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาหากรอบหรือ channel ด้านล่างบริเวณ 1,709 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้แนะนำให้นักลงทุนทยอยแบ่งทองคำออกขายหากราคายังไม่ผ่านในส่วนของโซนแนวต้านและรอการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาแล้วค่อยทำการเข้าซื้ออีกครั้งโดยหากราคายังไม่สามารถยืนเหนือแนวรับแรกได้อาจจะถอยในส่วนของการเข้าซื้อมายังโซนแนวรับถัดไปบริเวณ 1,709 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามสำหรับคืนนี้จะมีการแถลงการจากประธานเฟดและรัฐมนตรีคลังแนะนำให้นักลงทุนใช้ข้อมูลหรือปัจจัยดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของราคาทองคำเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีในการลงทุนและขอบคุณที่ติดตามรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ